สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม ร้านเพชรมันตาเป็นร้านค้าออนไลน์ หากคุณลูกค้าชมคลิปสั้นแล้วถูกใจสินค้าชิ้นไหน สามารถทักเข้ามาได้ก่อนคลิปบรรยาย จำหน่ายราคาเดียวกันค่ะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า ห้า รายการ สินค้าชิ้นแรก แหวนทับทิมสยามทรงหยดน้ำล้อมเพชร งานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดห้าเก้า กะรัต ทับทิมสยาม หนึ่งจุดหกสาม กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดสี่ เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ได้ทับทิมเจียระไนทรงหยดน้ำ ล้อมด้วยเพชรและทำบ่าข้างเป็นลวดลายดีไซน์ เหมาะกับผู้ที่กำลังหาแหวนทับทิมสยามขนาดย่อมย่อมสักวงค่ะ พลอยทับทิมสยามถือว่าเป็นพลอยที่นักสะสมหาและอยากครอบครอง เนื่องจากเป็นพลอยหายากในปัจจุบันไม่สามารถขุดพบทับทิมสยามแล้วนะคะ ที่พบเห็นเป็นพลอยเก่าเก็บหรือเป็นสินค้าหลุดจำนำค่ะ สินค้าทุกชิ้นในร้านลงราคาไว้เป็นราคาสุทธินะคะ สามารถนัดชมสินค้าจริงได้ค่ะ แหวนทับทิมสยามชายงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดสอง กรัม ประดับทับทิมสยาม หนึ่งจุดแปดหก กะรัต เพชรรวม ศูนย์จุดสามแปด กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดสาม เซน แหวนเบอร์ ห้าเก้า ราคา สามหมื่นหกพัน บาท งานทับทิมสยามสำหรับคุณผู้ชายไม่ค่อยพบเห็นบ่อยๆนะคะ การประมาณขนาดสินค้าให้คุณลูกค้าดูจากตัวเลขที่ทางร้านวัดค่าไว้นะคะ โดยความสูงของหน้าแหวนจะวัดจากเมื่อใส่แหวนแล้ว ดูว่าความสูงจากโคนนิ้วถึงปลายนิ้วเท่าไหร่ค่ะ ชิ้นนี้เป็นแหวนของคุณผู้ชาย ก้านแหวนมาค่อนข้างหนา กรณีที่คุณลูกค้าถูกใจในสินค้า อย่าลืมเผื่อไซส์แหวนใหญ่ขึ้นเล็กน้อย ในกรณีที่คุณลูกค้าข้อนิ้วใหญ่จะได้ผ่านข้อนิ้วได้สะดวกค่ะ แหวนเพชร Trilliant cut ล้อมเพชร เรือนแพลทินัม เก้าร้อย หนัก แปดจุดเก้า กรัม เพชรเม็ดกลาง Trilliant cut หนึ่งจุดสามห้าหก กะรัต เพชรล้อม สิบห้า เม็ด ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร สองจุดศูนย์ห้าหก กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดสี่ เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน บาท งานชิ้นนี้ได้เพชรเหลี่ยม Trilliant cut เป็นเพชรแฟนซีที่เจียระไนทรงสามเหลี่ยม และนำมาล้อมด้วยเพชรอีกหนึ่งชั้น งานชิ้นนี้เป็นงานต่างประเทศตอกวัสดุ กะรัตเพชรหลักและเพชรล้อมไว้ที่ด้านในของก้านแหวนค่ะ เป็นแหวนที่เจียระไนขนาด oversize ดูหน้างานแล้วขนาดใหญ่ งานชิ้นนี้รวมเพชรถึงสองกะรัต ใส่ประดับนิ้วแล้วดูเต็มหน้านิ้ว งานหน้าใหญ่ใส่แล้วดูหรู บ่งบอกฐานะหรือรสนิยมของผู้สวมใส่ได้ดีค่ะ การครอบครองเพชรแฟนซีถือว่าเป็นความก้าวล้ำของนักสะสมเพชรค่ะ กำไลเพชรรอบวง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบจุดสอง กรัม ประดับเพชรรวม สี่สิบสอง เม็ด สิบจุดสองสี่ กะรัต หน้ากำไลกว้าง ศูนย์จุดสี่ เซน กำไลทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าจุดห้า เซน รอบวง สิบหก เซน ระบบล็อกสองชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท งานชิ้นนี้เพชรขาวมากและเพชรสะอาด การเล่นไฟดีเยี่ยมค่ะ น้ำหนักเพชรมาจากประวัติเดิมเฉลี่ยแล้วเพชรเม็ดละประมาณ ยี่สิบสาม ตังค่ะ งานมาสวยสมบูรณ์ การได้เพชรเม็ดใหญ่ การส่องประกายของเพชรจะดีกว่าเพชรเม็ดเล็กนะคะ การเจียระไนช่วยให้การส่องแสงของเพชรดีขึ้น เพชรยิ่งเม็ดใหญ่ การเล่นไฟล้อแสงของเพชรจะล้อไปตามขนาดของเพชรค่ะ ชิ้นนี้ได้งานเพชรคุณภาพ การซื้อสินค้าหลุดจำนำถือว่าเป็นการเลือกช็อปสินค้าที่คุ้มค่าคุ้มราคามากค่ะ ตัวล็อกและหนวดกุ้งมาในสภาพดี จัดว่าเป็นงานกำไลรอบวงระดับพรีเมียมชิ้นหนึ่งค่ะ ได้เพชรเม็ดละ ยี่สิบ กว่าตังค์ ถือว่าใส่ประดับบนข้อมือแล้ว ดูสวยหรู บ่งบอกฐานะทางเศรษฐกิจของผู้สวมใส่ได้ดีค่ะ งานรอบวงเป็นงานสวยหรู แสดงความหรูหรามั่งคั่งของผู้เป็นเจ้าของ เพราะใช้เพชรเยอะค่ะ การสะสมของมีค่าถือเป็นการออมทรัพย์สินวิธีหนึ่งค่ะ ชิ้นสุดท้าย แหวนบุษราคัมล้อมเพชร เรือนปาหะหนัก สามจุดแปด กรัม ล้อมเพชรกุหลาบ สองตัง ยี่สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดหก คูณ หนึ่งจุดสาม เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ได้บุษราคัมบางกระจะเม็ดใหญ่มาประดับหัวแหวน งานพลอยเม็ดใหญ่ใส่เมื่อไหร่ก็ดูสะดุดตาค่ะ ข้างในพลอยเนื้อใสมีตำหนิธรรมชาติบ้างเป็นเส้นใยของพลอยนะคะ สินค้าทุกชิ้นในร้านรับประกันสเปค กรณีที่คุณลูกค้าต้องการใบเซอร์ประกอบด้วย มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หกร้อย บาทค่ะ เวลาในการดำเนินการเซอร์พลอย หนึ่งถึงสาม วัน ขึ้นกับสถาบันเซอร์สามารถออกผลเซอร์ได้เร็วช้าแค่ไหนค่ะ ทางร้านจะถ่ายหน้าตาใบเซอร์ให้ชมก่อนจัดส่งสินค้าค่ะ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามานะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ